ท่านประธานครับวันนี้ Isuzu นำรถมาแสดงทั้งหมดกี่รุ่นและมีทั้งหมดกี่คันบ้างคะ
はい、えー、今年のモーターエクスポではですね、えーと、全部でじゅうごだい、えー、の車を展示しております。えー、そのうちのですね、じゅうだいが、えー、ディーマックス Unlock Your Potential、これと、えー、ごだいが、えー、ミューエックスの、えー、ニューミューエックスになっております。
ปีนี้ Isuzu นำรถมาจัดแสดงในงาน Motor Expo ทั้งหมดเนี่ย สิบห้า คันด้วยกันนะคะ โดยเป็นรถปิกอัพรุ่นใหม่ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก สิบ คัน และเป็นรถอเนกประสงค์ The New Mu X ห้า คันค่ะ ใน สิบห้า คันทั้งหมดนี้มีรถตกแต่งพิเศษหลากหลายรูปแบบอยู่ ห้า คัน เป็น New D-Max สาม คัน และเป็น The New Mu X สอง คันค่ะ ท่านประธานคะ ก็จะมีงานถึงวันที่เท่าไหร่คะ จะได้เชิญผู้ชมมาชมงานที่นี่
はい、えーとですね、えー、今年はまあじゅうにがつのじゅういちにちまでですね、えー、ここ、えー、バンコクモーターエクスポの会場でですね、テストドライブをさせていただいております。えーと、テストドライブ車のはですね、全部でよんだい用意しておりまして。
มอเตอร์เอ็กซ์โปนะคะ จะมีจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ก็อยากเรียนเชิญลูกค้าผู้สนใจ อยากได้รถใหม่ไม่ว่าจะเป็นปิกอัพหรือว่ารถอเนกประสงค์มาชมได้ที่บูธ Isuzu ค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านที่บูธ Isuzu นะคะ ในงาน Motor Expo ที่ Impact เมืองทองธานีจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
เอ็ม จี ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ สิบ นะครับที่เข้ามาทำตลาดรถยนต์ในประเทศไทยนะครับปีนี้เราใช้ชื่อคอนเซปต์ว่า Evolution is now นะครับเป็นคอนเซปต์ของบูธเรานะครับเรานำไฮไลท์คือตัว เอ็ม จี Cyberster มานะครับเป็นพวงมาลัยซ้ายเป็นรถที่เราเรียกว่าเป็นรถผลิตแล้วนะครับที่พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยเองพวงมาลัยขวาเราจะพร้อมประมาณกลางปีหน้านะครับเราเปิดให้ลูกค้านะครับที่สนใจ Cyberster นี้นะครับที่มีสมรรถนะสูงมอเตอร์คู่นะครับมากกว่า ห้าร้อย แรงม้านะครับเรียกว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยภายใน สาม วินาทีเศษๆนะครับก็จะมีแคมเปญ Reservation นะครับให้กับลูกค้าที่จองนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับได้ส่วนลด ห้าหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็คือสำหรับ เอ็ม จี Cyberster ไฮไลท์ที่ สอง คือตัว ไอ เอ็ม แอล เอส หก นะครับซึ่งเป็นรถ Joint Venture ระหว่าง เอส เอ ซี Motor กับ Alibaba นะครับแล้วก็ทางเซี่ยงไฮ้ High Tech นะครับรถคันนี้ก็เป็นรถ เอส ยู วี Coupe ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับเป็นมอเตอร์คู่นะครับมีสมรรถนะสูงนะครับมิติความยาวเนี่ย ร่วมๆเกือบ ห้า เมตรนะครับ ในส่วนของเราเรียก wheelbase เนี่ยก็เกือบเกือบสามเมตรก็เป็นรถที่มีขนาดใหญ่มากทีเดียวนะครับก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจเราอยากนำเทคโนโลยีนี้เนี่ยมาแสดงให้กับลูกค้าคนไทยได้เห็นถึงศักยภาพของ แซกมอเตอร์นะครับในการที่จะพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่ๆเข้ามาสู่ตลาดรถยนต์เมืองไทยแคมเปญของ Motor Expo ครั้งนี้นะครับเราแบ่งเป็น สอง ส่วนคือรถไฟฟ้ากับรถสันดาปนะครับรถไฟฟ้าเนี่ย เรามีการรับประกัน แปด ปีนะครับระยะทาง หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสน กิโลเมตรนะครับแล้วแต่รุ่น แคมเปญราคาพิเศษสำหรับรถยนต์ อี วี แทบทุกรุ่นนะครับอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับเราให้การรับประกันเนี่ยห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับให้ดอกเบี้ยพิเศษ นะครับ ดาว แปดเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นแคมเปญสำหรับรถ ที่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปทุกรุ่นแล้วก็พร้อมกับราคาพิเศษด้วย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับ ก็ได้เปิดตัวนะครับ รับจองสิทธิ์รถรุ่นใหม่ของเรา นั่นคือ Mazda หก นะครับ หรือว่า Mazda หก นะครับเอ่อ twentieth Anniversary Edition นะครับเป็นรุ่นฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Mazda หก นะครับ โดยรถคันนี้เป็นรถสปอร์ต high-end ซีดานของ Mazda นะครับที่เราพัฒนาให้เป็นรถรุ่นท็อปสุดของ Mazda นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ครั้งแรกในประเทศไทยที่เรานำเอา Mazda หก หรือ Mazda หก เข้ามาในประเทศไทยนะครับ จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการเป็น high-end นะครับคุณภาพของรถที่สูงนะครับรุ่นนี้เป็นรถที่เราเลือกที่จะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นในราคาที่เป็นเจ้าของได้ ตัวรถเองเป็นรถซีดาน saloon นะครับขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เราเลือกใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์ล่าสุดเจเนอเรชันใหม่เป็น Skyactiv G สองจุดห้า ลิตรนะครับเป็นเบนซินนะครับที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Cylinder Deactivation อัจฉริยะนะครับที่เราสามารถที่จะเลือกการทำงานของลูกสูบนะครับให้เหลือเพียง สอง สูบหรือ สี่ สูบตามความเร็วของรถยนต์นะครับทำให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมนะครับดีกว่ารถในระดับเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถให้กำลังที่สูงนะครับแล้วก็ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเป็นครั้งแรกที่เรารับจองสิทธิ์ในประเทศไทยนะครับโดยที่ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกินสองล้านสี่แสนบาทนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแคมเปญการดูแลรักษากับแพ็กเกจ Mazda Ultimate Service เจ็ด ปี พร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ Mazda Premium Insurance นะครับก็เรียนเชิญที่บูธ Mazda ที่งาน Motor Expo ครับ